เนี่ยหลายขนาด นะ เห็นไหมฮะ จาก จากที่แบบ นะ จะติดลบนะฮะทุกวันนี้ก็ปลดหนี้ได้ถอยเบนซ์ป้ายแดงออกมาขี่ได้นะครับครูเจี๊ยบครับสวัสดีครับสวัสดีครับจากแอป Shopgenic มาเป็น นักโปรโมทแอป Shopgenic นะฮะ หลากหลายอาชีพ
สวัสดีค่ะน้องอิ๋วสวัสดีค่ะ
นะ
วันนี้มาบริษัทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ วันนี้มาเจอกับพี่เหมียวนะคะ คนสอนงานที่ทำให้อิ๋วมีรายได้สามแสนค่ะทุกคน
ยินดีกับน้องอิ๋วด้วยนะทำแอปพลิเคชัน Shopgenic มา สิบสอง เดือนนะคะกำไรไปแล้วสามแสนค่ะ
ขอบคุณเทคนิคพี่เหมียวมากๆเลยนะคะวันนี้พี่เหมียวจะมาแชร์เทคนิคให้ทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณเจี๊ยบครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฟังด้วยนะคะว่าทำยังไง
love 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 love
ก็บอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวทำแอปพลิเคชัน Shopgenic นะคะ สิบสอง เดือนรับมา สอง ล้านเดี๋ยวมาแบ่งปันเทคนิคให้วันนี้น้องอิ๋วก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่ทำแอปพลิเคชัน
นะ
Shopgenic รับแล้วสามแสนวันนี้เราสอนแบบจับมือทำที่บริษัทนะคะ แต่ว่าวันนี้บอกเลยค่ะ Shopgenic เนี่ยเรามีระบบออนไลน์สอนให้ด้วย คุณมีแค่มือถือหนึ่งเครื่องนะแล้วคุณ
มือถือเครื่องเดียว นะฮะ หมื่นสี่ต่อวันครับพี่น้อง วันละหมื่นสี่ครับ